ทุกคนครับ ฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ วันนี้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มลงทะเบียนแอปทางรัฐเพื่อรับสิทธิดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่ แปด โมงเช้าเป็นยังไงกันบ้างครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะ หลายคนครับ เริ่มสตาร์ทลงทะเบียนตั้งแต่ แปด โมงเช้านะครับ เรียบร้อยแล้ว ถ้าเรียบร้อยแล้ว คุณรอครับ เดี๋ยวเขาจะมีการแจ้งมาว่าผลการลงทะเบียนสำเร็จเสร็จสิ้นหรือไม่ แต่ถ้ายังลงทะเบียนไม่ได้ด้วยปัญหาคือ ล่มช้า อืด นาน เดี๋ยวค่อยรอลงใหม่ครับทุกคน ทีนี้ปัญหาที่เจอกับคำถามที่มีมีคำชี้แจงครับ เบื้องต้น หลายคนเจอปัญหาคือหาปุ่มลงทะเบียนไม่เจอ เจ้าหน้าที่ของทางรัฐบอกว่า ถ้าใครจะเข้าไปลงทะเบียนก่อน แปด โมง เมื่อเช้านี้นะครับ หนึ่ง สิงหาคม อาจจะยังไม่ขึ้นช่องทางลงทะเบียนให้ แต่หลังจาก แปด โมงมาแล้วเนี่ย ขึ้นช่องทางกดลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนปัญหาที่สองที่หลายคนเจอก็คือ ล่มลงไม่ได้สักที ให้ลบแอปทางรัฐแล้วลงใหม่ เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ บางคนบางกลุ่มที่อัปเดตเวอร์ชันของแอปทางรัฐไปแล้วก็จริง แต่ยังมีข้อมูลเวอร์ชันเก่าค้างอยู่ครับ เลยใช้งานไม่ได้ ให้ลบแอปแล้วลงใหม่ ถ้าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่นะฮะ สิ้นสุดขั้นตอนนี้ถือว่าการลงทะเบียนสำเร็จ แล้วข้อมูลจะส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ครับ เขาก็จะมีข้อมูลนะครับ ระบุเอาไว้ครับ บอกว่าระบบนั้นได้รับข้อมูลลงทะเบียนเรียบร้อย จะเป็นหน้าตาแบบหมายเลขห้าตรงจุดนี้นะ แล้วหลังจากนั้นครับ ให้รอติดตามผลการรับสิทธิ์อีกครั้งตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน หนึ่ง สิงหาถึง สิบห้า กันยา แล้วรอติดตามผลครับ ผ่านเรียบร้อยหรือไม่ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยาเป็นต้นไป ส่วนใครครับที่ติดขัดเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่ทะเบียนบ้านฟังตรงนี้ครับ เงื่อนไขเนี่ยบอกว่าคนที่ได้สิทธิดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท จะต้องเอาไปใช้ในพื้นที่ตามที่อยู่บัตรประชาชน ในเขตหรือในอำเภอนั้นๆ แต่บางคนเจอปัญหาที่อยู่ตามบัตรประชาชนกับที่อยู่ปัจจุบันจริงๆของเรานะตอนนี้มันคนละที่กันทำยังไง ย้ายที่อยู่ได้ครับทุกคน แต่ต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนจะไปลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อรับสิทธิ์ หนึ่ง วัน เช่น คุณจะไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐวันที่ สอง สิงหา คุณต้องไปทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านให้เสร็จเรียบร้อย ก่อนวันที่ หนึ่ง สิงหาคมครับ โอเคนะฮะทุกคน ไปทำที่ไหน ไปทำที่เขตหรืออำเภอได้เลยครับ สะดวกรวดเร็ว และต้องย้ำต้องเตือนครับ ระมัดระวังมิจฉาชีพที่อาจจะแฝงตัวมาในช่วงเวลานี้นะครับ แอปทางรัฐเริ่มทำงาน มิจฉาชีพก็เริ่มทำงานเหมือนกันครับ อย่าหลงเชื่อ อย่ากดลิงก์หรือข้อมูลต่างๆ ที่ส่งมาหลอกลวงเรานะครับ ผ่านช่องทางโซเชียล ช่องทางออนไลน์ หรือเบอร์ของเรา ให้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐ หรือถ้ามีปัญหาไปติดต่อศูนย์ช่วยเหลือต่างๆ อย่าเชื่อมิจฉาชีพเด็ดขาดครับ ติดต่อได้ที่ไหนบ้างตามนี้เลยครับทุกคนจุด Walk in เพื่อช่วยลงทะเบียนครับ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ที่ทำการไปรษณีย์ธนาคารออมสิน ธกส หรือสายด่วน หนึ่ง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  ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญครับที่อัปเดตให้ทราบ ใครลงทะเบียนแล้วเป็นยังไงสำเร็จเรียบร้อยบอกกันหน่อย หรือมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมแชร์กันได้ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ช่วงค่ำๆติดตามกันต่อครับไลฟ์ฟังคิงเล่าสาวประเด็นกับเจนจินดา สองทุ่มเป็นต้นไปทาง TikTok Live ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ